ห้องสมุดต้นแบบห้องสมุดมีชีวิตห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ Living Library เชียงใหม่ แหล่งเรียนรู้ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
มาห้องสมุดกันนะ มาเรียนรู้กันเถอะ มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ฟรีไม่ต้องไปรอที่ไหนเลยนะเธอ อยากติวหนังสือกับเพื่อนๆก็มีห้องประชุมห้องเรียนให้ได้เจอ อยากหาเพื่อนที่สนุกหนุกมุมเวิร์กช็อปก็รอเธอ
เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาตนเอง และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้รับบริการรักการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยบูรณาการเทคโนโลยีนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ICT มาใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรสารสนเทศ ให้ทันสมัย และเข้าถึงได้ง่ายเช่น ระบบการยืมคืนผ่านเว็บเชื่อมโยงเพิ่มความสะดวกและรวดเร็ว เครือข่ายอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูง ครอบคลุมทั่วทั้งอาคาร คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่ทันสมัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ฐานข้อมูลออนไลน์จัดหาฐานข้อมูลวิชาการอีบุ๊กเพื่อให้สมาชิกเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ภายในห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนต่างๆ เพื่อให้รองรับกิจกรรมที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความเงียบสงบและความคล่องตัวในการใช้งาน โซนที่ 1 จุดต้อนรับและให้ข้อมูลพร้อมจอประชาสัมพันธ์ดิจิทัล จุดลงทะเบียนสมาชิกและให้บริการยืมคืนหนังสือ มุมหนังสือแนะนำและนิทรรศการหมุนเวียน โซนที่ 2 ห้องโถงหลักพื้นที่เปิดโล่งสำหรับอ่านหนังสือทั่วไป มีโต๊ะเก้าอี้และโซฟานั่งสบาย ห้องประชุมห้องขนาดเล็กและใหญ่สำหรับกลุ่มย่อย พื้นที่สำหรับทำงานร่วมกัน มีปลั๊กไฟและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงรองรับอย่างทั่วถึง ห้องเด็กและเยาวชน ออกแบบให้มีสีสันสดใส ปลอดภัย และมีหนังสือนิทาน ของเล่นส่งเสริมการเรียนรู้ และมุมกิจกรรมสำหรับเด็กเล็ก โซนที่ 3 ห้องเวิร์กช็อปพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรมเช่นงานฝีมือ ศิลปะ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ห้องเรียนภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนพร้อมอุปกรณ์ที่ช่วยในการฝึกทักษะการฟังและการพูด โซนที่ 4 เวทีกลางเวทีขนาดเล็กสำหรับจัดกิจกรรมแสดงดนตรี หรือการบรรยาย สวนหย่อมหรือลานกลางแจ้ง พื้นที่สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งและการแสดงดนตรีในบรรยากาศสบายๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเชียงใหม่ เห็นถึงความสำคัญในการจัดส่งเสริมสนับสนุนเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านอย่างยั่งยืนสำหรับคนทุกเพศทุกวัย เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ เปรียบเสมือนห้องสมุดมีชีวิต ซึ่งเป็นมากกว่าที่เก็บหนังสือ แต่เป็นพื้นที่แห่งการค้นพบศักยภาพและโอกาส เพื่อมอบการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ทุกคน